ทีนี้ที่เล็บมันช้ำเกิดจากการเล็บพี่หนา โดนกดจากรองเท้าหรือรองเท้าบูทพี่ใส่บูทปะ
ใช่ใส่บูท
อ่านั่นแหละ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนู้นสองอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์แล้ว
พอพี่เห็นไหม
ที่มันห่อเลือดเนี่ย
พอหนูมองหนูก็รู้เลยว่าพี่ต้องผ่านการใส่บูทถ้าพี่ไม่ได้ทำงานแล้วอะ พอใส่รองเท้าบูทตรงนี้ก็ช้ำพอช้ำมันก็จะทำให้พี่เจ็บ
ตัดหญ้าไง
ถ้าเกิดเจ็บตรงเนี้ยค่ะ เจ็บตรงข้างบนสีดำเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้ามันช้ำ
คือมันห่อเลือด
พอมันห่อเลือดพี่ก็จะเจ็บ
อืม
พอสีช้ำนี่หายตรงนี้อาจจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆ
อ๋อฮะฮะ
แต่เดี๋ยวเอื้อมจะกอเล็บให้กับพี่
ครับ
แต่ด้านข้างที่พี่เจ็บคือพี่เป็นหนังก้อนนะคะ
อ๋อ
หนังก้อนที่อยู่ในซอกแต่พี่ไม่ได้เป็นเล็บ
ครับ
แต่ถ้าอย่างนั้นคือเล็บขบ
อ๋อเหรอครับ
อย่างนี้คือหนังก้อน
ครับ ทางนี้ก็ห่อเลือดมากเพราะรองเท้าบูทมันกด ตอนตัดหญ้าเพลินๆก็ไม่เจ็บหรอกพอถอดแล้วถึงจะรู้
ค่ะ
จะมาเองก็มาไม่ถูกหลานให้หลานพาหลานก็ไม่ค่อยว่างทำงาน
พี่มาจากอยุธยา พี่นั่งรถตู้มาลงที่เมเจอร์รังสิต
ครับ
แล้วพี่ก็มีรถตู้มาเส้นนี้มาเส้นแจ้งวัฒนะ
อ่าฮะ อ่ารู้แต่นี่รู้แล้ว
ถ้ามารถตู้บอกว่ามาลงซอยวาไทย
ครับ
รถตู้จะรู้หมด
วาไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าลงแมคโคร เขาก็จะลงป้ายแมคโครเลยเดี๋ยวพี่เดินไกล
อืมเดินย้อนกลับมาใช่
ใช่
ซอยวาไทย
ใช่ วาไทย
อืม
ถ้ามารถเมล์เขาจะรู้จักคือซอยวาไทย
ครับ
แต่ถ้ามาแท็กซี่บอกว่ามาเส้นแจ้งวัฒนะ ติดกับแมคโครแจ้งซอยแรก
แต่ผมว่ามารถอย่างนี้ก็สะดวกนะ
สะดวก
สะดวก
บางคน
ก็ ไม่ต้องต่อมากมายด้วย
บางคนเขานั่งรถอะไรรถไฟฟ้ามาลงตรงดอนเมืองก็ได้
รวดเดียวรวดเดียว อ๋อ
อันนี้นะคะ ตรงนี้พี่เจ็บไหมฟัง
ตรงนั้นไม่เจ็บครับ
เนี่ยหนังก้อนพี่อยู่ตรงนี้เลย ตรงมือหนู
ฮะ ตรงนิ้วโป้งใช่ไหมครับ
ใช่ตรงนิ้วโป้งเอื้อมเนี่ยตรงนี้เลยนี่คือหนังก้อน
อ่าอ่าอ่า ครับครับ ที่ใส่ครีมตัวนี้รู้สึกว่ามันไม่เจ็บอ่ะ
เพราะว่าพี่ใส่ครีมอ่ะไม่เจ็บก็เพราะว่าครีมมันเป็นตัวเจล
อือฮะ
มันก็เลยทำให้เนื้อพี่ไม่ตึงนะคะ
ไม่
แต่ถ้าเกิดพี่ กอเล็บแล้วพี่เอาหนังก้อนออก
อือฮึ
ใส่ยาเจลที่เดี๋ยวเอื้อมจะแนะนำวิธีการดูแล
ครับ
แผลหายแล้วพี่จะใส่ยาเจลที่พี่เคยใช้ก็ได้
ครับ
ตรงฝั่งนี้พี่ไม่เป็น แฟนไปไหนแล้วคะเนี่ย
น้องเอ้ยหลาน
อ๋อหลานเหรอขอโทษเอื้อมไม่ได้
ครับน่าจะปีเดียวกันกับเอื้อมแหละ
อ๋อ ไม่ทันได้มอง อันนี้ไม่เป็น
น่าจะมีหนังนะฮะหนัง
อันนี้พี่เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับสำหรับผมไม่เจ็บ
อันนี้ไม่เป็นค่ะ แต่ฝั่งนี้มี ข้างไหนถ้าไม่มีเราต้องไม่งัดไม่แงะนะคะ มันไม่มีอะไร เดี๋ยวอุ้มดูนิดนึง นิดนึง
เก่งรู้แนว
พี่เคยแบบว่าเจ็บแล้วปวดตุ๊บๆไหมคะ
เคยถอดมาแล้วครับครั้งเนี้ย
อ๋อ ข้างนี้ก็เคยถอดนิดนึงนะคะ 1 2 3หนังที่อยู่ในซอก อันนี้หนังแค่นิดเดียวค่ะ
ครับ
แต่ข้างนิ้วโป้งเอื้อมมาอันนั้นนะ นิดเดียว
อ๋อ
แต่อันนี้ใหญ่
เยอะ งัดทีจะเป็นลมดีผมอ่ะโอ้โห
หรอ
อยู่นครปฐมนี่แบบใช้ยาดมเลยอะ แต่พอใช้ครีมอันนี้รู้สึกมันไม่เจ็บไม่ปวดเท่าไหร่ มันก็ช่วยได้เยอะนะผมว่า พวกจีบแดง
อือหือ
ทุกทีถ้าอย่างเงี้ยเจ็บแล้วร้องแล้วนี่ไม่เจ็บ
เหรอคะ แล้วพี่แช่น้ำที่ล้างอยู่ด้วยเนี่ยมันจะนิ่ม
อ๋อมันทำให้ไม่คลายไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เอาละนะ 1 2 3 เก่งมาก โห แม่เจ้า ที่ทนนิดนึง นิดนึง มันใหญ่
อืม สุดยอด
พี่จ๋า ถ้าหนูบอกว่าพี่จ๋านี่คือ
แสดงว่าสุด
ยังจ้ะ อีกก้อนหนึ่งค่ะ มีก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง พี่ทนนะ พี่จะได้หาย อันนี้คือของใช่
เริ่มสั่นแล้ว
1 2 พี่เก่งมาก
อืม
ออกแล้วพี่ ใหญ่จริง
อ๋อ
จากอยุธยา
โอ้ย
ใหญ่ไหม พี่ใหญ่ไหม
ใหญ่ไม่น่าสะใจไหมล่ะ
ดูคนอื่นมานักพี่ดูสิ โอ้โหน้องก็สั่นเหมือนกันพี่ แต่น้องสั่นสู้นะพี่ดูหนังพี่
โอ้ย ผมเห็นแต่ในคลิปคุณเอื้อมนี่แบบสุดสุดสุด
พี่ทำน้องมือสั่นเลยดูพี่ดูหนังพี่สินี่
สุดประสาทจริง ไอตัวนี้ที่ทำให้เจ็บใช่ไหม
อ่ะหนูให้เอาไปสัมผัส ใหญ่ไหม
สุดยอดอ่ะ
อ่ะนี่นะเดี๋ยวพี่ดูนะก็มันอยู่กับพี่มาน่าจะมานานแล้ว
มันอยู่ได้ไง หนัง นานมากอ่ะ
อ่ะพี่ดูกดแล้วเป็นไง
เบาครับ
กดอย่างนี้
นิดนึง นิดนึง
ก็คือเจ็บมันคือเจ็บแผล
เจ็บแผลใช่
อ่ะพี่ยะมากดให้หนูหน่อย ปิดสีแดงขอบคุณ